ราคาหายไปเกือบ 600,000 นะคะ ระดับผู้บริหารใช้งานเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าด้วยนะ Camry 2.5 Sport ปี 21.22 คันนี้นะคะ ใครหารถใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ OPTION ล้นๆเลยคันนี้ ประวัติศูนย์ 100% แท็กนัดหมายจากโตโยต้ายังมีติดอยู่นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto นะคะ OPTION ล้นๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์หลังก็มีมาให้นะ สวยหรูระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ประหยัดเงินจากป้ายแดงไปเกือบ 600,000 นะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ลูกค้ารับชมให้จบคลิป ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกันในเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัดมีรถสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคัน มานำเสนอให้ได้ชมกัน ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่าราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 600,000 บาทเลยลูกค้าขากับตัว Camry 2.5 Sport ปี 21.22 คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า OPTION เนี่ยให้มาครบๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ค่าตัวเหลือเพียง 879,000 เท่านั้นเองนะคะ หายไปจากป้ายแดงเกือบ 600,000 บาทลูกค้าขาเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนแค่ 15,000 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดหรือว่าเงินเดือน 30,000 ขึ้นไป เป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน OPTION ล้นๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ 100% เลยนะ แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย 274 รายการ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบ cer ออกการันตีให้เลยนะ ถ้าตรวจเจอว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ สวยๆหรูๆ OPTION ครบห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 2ขอไข่สศาลา 9414 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้ 2 จุด แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยลูกค้าขากุญแจสำรองมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางปี 2024 นะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะดิสเบรกหน้าหลังเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ สีดำเงาๆแบบนี้เลยลูกค้าขาใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สวยหรูระดับผู้บริหารใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือว่าระบบ BSM มาให้ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ เวลาที่จะมีรถสวนเลนไม่ใช่รถสวนรถแซงเราขึ้นหน้าเนี่ยก็จะมีไฟสีส้มๆกระพริบเตือนตรงกระจกมองข้างทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียม กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะ ปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ลูกค้ามีตัวรับสัญญาณมาให้นะ มาดู OPTION ภายในของรถกันบ้างนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ OPTION ล้นๆเลย สวยๆหรูๆระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบ central lock กระจกปรับออโต้4บาน ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วเรื่อง OPTION ความปลอดภัยเนี่ยเขาจัดมาให้ครบเลยนะ หัวน็อตนะคะ ตรงซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Cruise Control ตรงพวงมาลัยมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะลูกค้าเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะคันนี้ สตาร์ทเครื่องให้ดูกันเลยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 119,000 โลนะคะ ลูกค้าไมล์119,000 โลนะ นัดหมายรอบถัดไป120,000 โล ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะรับรถออกไปทางเรานะคะ ตรวจเช็คสภาพให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าจะเข้าเปลี่ยนศูนย์ต่อได้เลยก็ได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตัวส่วนลดน้ำมันเครื่องนัดทำให้นะถ้าลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนศูนย์ต่อเองนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าระบบ BSM ระบบ RCTA มีมาให้ครบเลย เรื่องระบบความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ได้จอ Android ขนาด 8 นิ้วนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ กล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ Air Auto นะคะ ตัว Air เนี่ยเขาแยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ สามารถปรับองศาได้แยกฝั่งกันเลยนะ ด้านซ้ายด้านขวาปรับองศาเอาเองได้เลยนะคะ มีช่องชาร์จ wireless charge ให้ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย ภายในเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สวยๆระดับผู้บริหารใช้งานนะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังรุ่น bucket seat นะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ สติกเกอร์มอกด้านข้างตัวรถ มีติดให้เห็นชัดเจนนะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยเดิมๆทั้งคัน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขบเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 600,000 ลูกค้า หายไปจากป้ายแดงเกือบ 600,000 นะคะ แถมออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครสนใจติดต่อหานัดตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนั่งสบายมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังก็มีมาให้ กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ ด้านหลังดึงลงมาเป็นที่พักแขนนะคะ หรือว่าที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังแบบไฟฟ้ามาให้ ส่วนตรงกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะนี่ ม่านบังแดดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้างประตูก็มีมาให้ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันนี้ลูกค้าสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ปี 21.22 นะคะ ลูกค้าไมล์119,000 โลประวัติศูนย์100%ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับ Camry 2.5 Sport คันนี้นะคะ 879,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 รายได้ 2 เท่าขึ้นไปเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้อีก 4 จุดนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกล้องถอยติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้นะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนกันเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างๆกันเลยนะ ลูกค้าบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะ ตัวซีลตรงฝากระโปรงด้านหลังตรงๆนะคะ ซีลตรงๆไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านในนะคะ ลูกค้าคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าส่วนบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะซีลสีขาวไข่ไก่เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างเลยนะคะ เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ลูกค้าเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ หรือลูกค้า สนใจนะคะ ลูกค้าอย่างทางเพชรยนต์เนี่ยมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้นะ 274 รายการนะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่าได้รถไปเนี่ยคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ เดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้ามีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 21 ปลายปีนะคะ จดทะเบียนปี 22 นะคันนี้เช็คประวัติศูนย์ได้หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ภายในนะสวยมาก ไม่มีรอยช้ำรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ สวยๆหรูๆแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ต่างจังหวัดนะคะ ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ ลูกค้าที่มีชำระพวกบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนสินเชื่อบัตรเครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบ 2,500 ซีซี 208 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ Toyota นะคะ อึดถึกทน อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า สภาพเครื่องยนต์สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนมีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ตัวคานตรงๆเดิมๆจากโรงงานนะคะรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมทั้งคัน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรับรองว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงก็เช่นกันนะคะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงหรือว่ารูน็อตเนี่ยเดิมๆจากโรงงาน ซีลตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ากับ Camry 2.5 Sport ปี 21.22 คันนี้นะคะ ราคา 879,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดขึ้นไปเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ OPTION จัดมาให้ครบจากโรงงานนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบ ประวัติศูนย์ 100%คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ